สำหรับตัวอย่างที่สามนะครับ อ้าวเราไปดูโจทย์กันต่อนะครับว่าเราจะได้ใช้ภูมิรู้อะไรบ้างเอ่ยนะฮะอ้าวเราอ่านโจทย์ก่อน ที่ระดับ ความลึกเท่าใดอ้าว h เขียนไว้ก่อนนะครับ h h เรารู้เนาะ h ที่จะทำให้น้ำทะเลมีความดันสมบูรณ์เท่ากับ ว้าวโจทย์บอกอะไรมาแล้ว ความดันสมบูรณ์เท่ากับเท่านี้ เท่าไหร่ ความดันสมบูรณ์แสดงว่าเป็น P อะไรแล้วครับ P รวมแล้ว P รวมแล้วนะครับ นิวตันต่อตารางเมตร กำหนดให้ความดันอากาศเท่ากับ พี เอ แน่ๆเลย P อากาศนะ P อากาศ และความหนาแน่นของน้ำเท่ากับอ้าวความหนาแน่นของน้ำเท่ากับเท่าไหร่ ความหนาแน่นของน้ำอืม แล้วอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บตกลงหาได้หรือยังว่าเขาให้หาอะไรเขาให้หาความอะไรความลึก นะเขาหาความลึกอ่ะ หาไงล่ะ นะครับ หาไงความลึกหาไง ตรงไหนตรงนี้หรอตรงนี้ ลึกไหมลึกลึกเท่าไหร่ ไม่รู้แต่ตัวเป็นตัวอะไรตัว h โดยที่โจทย์บอกมาว่าตรงนี้คือมี P อะไรครับ มี P รวมหรือ P สมบูรณ์เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ว้าวจากนิยามตรงนี้ P สมบูรณ์ใช่ไหมถ้ามีความดันอากาศเห็นไหมครับ ถ้ามีความดันอากาศก็แสดงว่าเขาถามหา P สมบูรณ์ด้วยก็เลยกลายเป็น P อะไรครับ P เกตบวกอะไรครับบวก P อากาศนั่นเองนี่เป็นแนวคิด นะครับนี่เป็นแนวคิด เพราะฉะนั้นเอาเราลองแทนค่าดูเอาละ ลองแทนค่าข้างบนนะครับแทนค่ากลับไปเข้ามากันเลย แทนค่าข้างบนนะนะครับแทนค่าข้างบนอันนี้เป็นแนวคิดอ่ะทีนี้เราแทนค่าดูแทนค่า โอเคลองแทนค่าดู P รวมเท่ากับเท่าไหร่นะครับ P รวม เอาเอาใหม่นะครับขอโทษทีนะฮะโทษที กลายเป็นว่า P รวมเราทราบหรือยังเอ่ย P รวมเราทราบแล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ P รวมคือ P สมบูรณ์มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบกำลังห้าโอเค เพราะฉะนั้น P รวมตัวนี้ก็แทนค่าได้เลย หนึ่งจุด สี่ คูณ สิบกำลังเท่าไหร่ครับ กำลังห้า นี่คือ P รวมเท่ากับ P เกตหาจาก rho G H ใช่ไหมใช่ P เกตคือ rho G แล้วก็ ความลึก H บวกด้วย P อะไรครับ P อากาศ P อากาศเท่าไหร่ครับ หนึ่ง คูณ สิบกำลังเท่าไหร่ครับกำลังห้าโอเค แล้วก็แก้สมการทางคณิตศาสตร์คั่นไว้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะสับสนกันนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์กัน อ่ามันไม่สวยย้ายข้างแล้วก็แทนค่าเข้าไปด้วยอ่ะย้ายข้างแล้วรวมทั้งแทนค่าเข้าไปด้วย หนึ่งด้านนี้เป็นบวกย้ายมาด้านนี้ก็เป็นลบ ลบกันเสร็จเรียบร้อย หนึ่งจุดสี่ ลบหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดสี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลยได้เป็น โล จี เอช โลผมแทนค่าเลยนะครับแทนค่าคือโลน้ำโลน้ำคือ หนึ่งจุด ศูนย์ สอง คูณ สิบกำลังสามค่า G อ่ะเท่าไหร่ค่า G อ่ะวงเล็บนิดหนึ่งกลัวงง ค่า G สมมุติว่าอ่ะใช้อนุโลมใช้สิบนะครับง่ายๆกัน โล G H ไม่ทราบ ครับผม เท่ากับ เท่าไหร่ฮะ เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ ต่อตรงนี้นะจากข้างล่างลงมาข้างล่างนี้นะเท่ากับ หนึ่งลบ หนึ่งจุดสี่ เหลือ ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ กำลัง ห้า ย้ายซ้ำย้ายข้างสมการตามสมย้ายข้างสมการนะฮะเพื่อหาตัว h นี่ออกมาเพื่อเป็นคำตอบ นะครับ เพื่อเราก็คิดคณิตศาสตร์ กันละเอียดละเอียดนิดนึง โอเคคุณครูคิดเลขให้เลยนะครับ ได้คำตอบประมาณนะคะใช้คำได้ประมาณ ได้ประมาณความ ลึก ประมาณ สามจุด เก้า เมตร นั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญความสัมพันธ์ ของ P รวม P เกตบวก P อากาศ ก็ใช้ในการแก้ปัญหา ของโจทย์ตัวอย่างที่สามนี้ ซึ่งจะใช้ทั้งความสัมพันธ์ความดันเกจนะครับที่เราหาแล้วก็ความดันอากาศ นะครับที่ระดับผิวน้ำนะครับเพราะตรงนี้ที่ผิวน้ำมันมีด้วยนะครับมีอะไรนะฮะ มี P อากาศด้วยนะครับแล้วก็โจทย์ในเงื่อนเงื่อนไขของโจทย์โจทย์มาบอกด้วยว่ามันเป็น P สมบูรณ์เพราะฉะนั้นจะต้องรวมสองปริมาณเข้าด้วยกันด้วยนะครับ